ดร.อำนาจวิชยานุวัติเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชี้แจงหลังเข้าร่วมประชุมกพฐ.ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เน้นย้ำผู้ปกครองนักเรียนเตรียมความพร้อมในเรื่องเอกสารการรับสมัครนักเรียน ม หนึ่ง และ ม สี่ แบบออนไลน์
เมื่อช่วงเช้านะครับเรามีการประชุม คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับวันนี้ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านณัฐพลทีปสุวรรณ นะครับมาร่วมประชุมด้วย ซึ่งในการประชุมนั้น เราพูดที่เรื่องของประเด็นที่สำคัญสำคัญในหลายประเด็นด้วยกัน นะครับประเด็นที่เราพูดคุยกัน คือประเด็นของการที่ภาวะวิกฤต COVID-19 ที่เราต้องจัดการเรียนการสอน นะครับจัดการศึกษา ดูแลนักเรียน ดูแลท่านผู้ปกครองนะครับรวมถึงดูแลโรงเรียนและคุณครูทุกคน อย่างไร เรื่องแรกที่ผมจะนำเรียนทุกท่านนะครับในวันนี้ก็คือ คงเป็นความกังวลใจของท่านผู้ปกครองนะครับ และก็นักเรียน อยู่กลุ่มหนึ่ง ที่ยังไม่ได้ เข้าเรียนนะครับหรือไม่ได้สมัครหรือสอบคัดเลือกหรือรู้โรงเรียนที่ตัวเองจะต้องเรียน ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่สี่ในกลุ่มทั่วไป เรื่องนี้นะครับ ผมได้นำเรียนไปเบื้องต้นไปบ้างแล้วนะครับได้พูดคุยสื่อสารไปบ้างแล้วแต่เพียงแต่ว่า ความชัดเจนในเชิงของการที่ได้รับความเห็นชอบหรือคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้รับทราบและให้ข้อเสนอแนะ รวมถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้รับทราบด้วยนะครับแล้วก็ ให้แนวนโยบายในการทำงานนะครับ ขออนุญาตนำเรียนว่าวันนี้กพฐ.ก็ได้รับทราบเรื่องนี้นะครับโดยที่ ผมขออนุญาตนำเรียนว่ามีอยู่สามระยะด้วยกัน สำหรับระยะที่หนึ่งนะครับนักเรียนที่ จะจบในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับและเข้าสู่การเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ในกลุ่มแรกที่ผมขออนุญาตสื่อสารนะครับเพิ่มเติมก็คือว่า กลุ่มที่เรามีการ สอบ คัดเลือกแล้วหรือคัดเลือกแล้วนะครับในเด็กกลุ่มเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง และโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ หรือห้องเรียนวัตถุประสงค์พิเศษ ซึ่งมีการ คัดเลือกหรือสอบคัดเลือกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ นะครับหรือต้นต้นมีนาคมตามปฏิทินที่ดำเนินการไปแล้วนะครับ กลุ่มนี้นะครับ ความจริงมี ระยะเวลาในการที่จะมอบตัวและรายงานตัว คาบเกี่ยวกับช่วงที่ครม.นะครับ ได้กำหนดให้มีการหยุดหน่วยงานหยุดสถานที่ราชการหยุดโรงเรียน ตั้งแต่ สิบแปด มีนาคม ทำให้หลายๆโรงเรียนยังมีข้อ จำกัดในการที่จะมอบตัวและรายงานตัวเพราะเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ประกาศ โดยครม.ในภาวะ วิกฤตนะครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มนักเรียนชั้นขึ้นชั้นป หนึ่ง นะครับย้อนอีกทีนะครับขึ้นชั้นป หนึ่ง แล้วก็ห้องเรียนพิเศษโรงเรียนวัตถุประสงค์พิเศษ ในกรณีนี้เหลืออย่างเดียวก็คือว่าเหลือการมอบตัวกับรายงานตัวซึ่งสพฐก็ได้แจ้งให้โรงเรียนไปดำเนินการ มอบตัวและรายงานตัวได้แล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการคำสั่งห้ามไม่เปิด โรงเรียนนะครับในช่วงของการที่ หลังจากที่สอบเสร็จนะครับแล้วก็ให้ปิดภาคเรียน วันนี้เราได้แจ้งไปแล้วครับให้ไปดำเนินการรับ มอบตัวแล้วก็รายงานตัวนะครับในกลุ่มนี้ กลุ่มที่สอง ในกลุ่มใหญ่นะครับกลุ่มใหญ่นี้มีสองตอนด้วยกัน กลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มที่นักเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ นะครับของกลุ่มทั่วไป ที่ต้องดำเนินการสอบคัดเลือกหรือคัดเลือกนะครับเพื่อจะ ให้มีนักเรียนทุกคนได้เลื่อนชั้นนะครับหรือหรือเปลี่ยนโรงเรียน วันนี้ก็ได้ความชัดเจนจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ในการดำเนินการที่จะสอบ คัดเลือกหรือคัดเลือกนั้นกำหนดไว้ว่า นะครับ วันที่ที่จะสมัคร นะครับเป็นการสมัครในวันที่เริ่มตั้งแต่วันที่สามถึง สิบสองพฤษภาคม คือเดิมนั้นนะครับกำหนดสมัครไว้วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับใช้ระยะเวลาห้าวัน ของใหม่เราเพิ่มเป็นสิบวันนะครับเป็นสิบวันที่ให้ทุกท่านได้ผู้ปกครองได้มีโอกาสที่จะ สามารถที่จะ มีเวลาเพียงพอในการที่จะ สมัคร โดยการสมัครครั้งนี้เรานะครับเน้นการสมัคร โดยทางไกลหรือระบบออนไลน์นะครับหรือส่งไปรษณีย์หรือจะอัปโหลดข้อมูลนะครับ หรือใช้อีเมลของโรงเรียนหรืออาจจะใช้ Google Form หรือ ไลน์ ของโรงเรียนหรืออื่นๆนะครับที่โรงเรียนเห็นว่านะครับมีความเหมาะสมนะครับดำเนินการ ซึ่งวิธีการนี้ก็ได้ดำเนินการ มอบหมายให้กับโรงเรียนนะครับวันนี้จะออกประกาศและปฏิทินให้ทราบแล้วพรุ่งนี้ดำเนินการต่อไป คำถามทำไมวันนี้ ดำเนินการแล้วนะครับ ประชุมแล้วมีมติแล้วทำไมไม่ประกาศเลยนะครับแล้วสมัครพรุ่งนี้เลย เราเคยสื่อสารนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงภาวะวิกฤต นะครับที่เราใช้คำว่า COVID สิบเก้า ที่ยังมีข้อจำกัดอยู่นี้นะครับ หลักการที่เราคุยไว้เสนอไว้ก็คือว่า จะเปลี่ยนแปลงอะไรจะแจ้งให้เกิดการดำเนินการอย่างไรนั้นต้องแจ้งล่วงหน้าไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน วันนี้ก็นับจาก สิบเจ็ด แล้วนะครับถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สาม พฤษภาคมนั้นเป็นวันจันทร์นะครับนั่นก็เป็นเวลาที่เหมาะสมจะสมัครรับนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านครับวันนี้ขอให้ท่านประสานงานไปกับที่โรงเรียนที่ท่านตั้งใจจะสมัคร ให้บุตรหลานของท่านนะครับทุกโรงเรียน นะครับ ในการรับสมัครวันนี้นะครับต้องนำเรียนว่าโรงเรียนของเราในสอง ในชั้นม หนึ่ง ถึงม หก นั้นเป็นโรงเรียนมัธยมวัน สองพัน กว่าโรงเรียน นะครับ สองพัน โรงเรียนนั้น เราแบ่งโรงเรียน สองพัน กว่าโรงเรียนนั้นเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทที่โรงเรียน มีแผนการเรียนนะครับ มากกว่า เด็กสมัคร นะครับเด็กสมัครน้อยกว่าหรือพอดีแผน โรงเรียนกลุ่มนี้นะครับสมัครแล้วหรือได้เด็กแล้วก็ จัดห้องเรียนได้เลย ลูกหลานท่านนะครับไปเรียนโรงเรียนนี้มีที่เรียนแล้วนะครับไม่ต้องสอบไม่ต้องอะไรนะครับหรือจะคัดเลือกโดยที่สัมภาษณ์ก็ตามแต่ที่วิธีการของโรงเรียนกำหนด ก็ดำเนินการได้นะครับ โรงเรียนก็กำหนดวันรับ รายงานตัวมอบตัวตามความเหมาะสม สำหรับวันรับสมัครนะครับ กลุ่มที่ เกินกว่าแผนการรับนักเรียนนั้นจะต้องดำเนินการรับสมัครในกรอบเวลานี้เท่านั้นนะครับ สามถึงสิบสอง พฤษภาคม แล้วก็ เราจะให้ท่านสมัครโดยผ่านกระบวนการทาง ออนไลน์ทั้งสิ้นนะครับหรืออาจจะเป็นการที่ประสานงานกับโรงเรียนที่โรงเรียนเห็นว่ามีความเหมาะสมนะครับนั่นก็สิ่งที่ขออนุญาตท่านติดต่อประสานงานกับโรงเรียน แล้วใน ในกระบวนการที่ต่อเนื่องจากการสมัครแล้วนะครับสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อก็คือการ สอบคัดเลือก การสอบคัดเลือกนั้นนะครับ ในโรงเรียนที่ แผนการรับนักเรียนนั้นมีนักเรียนสมัครมากกว่าแผน นะครับ มากกว่าแผนต้องมีการสอบ และต้องโปร่งใส ต้องเสมอภาค ต้อง ยุติธรรม นะครับเป็นธรรม กับนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน เรากำหนดให้มีการสอบคัดเลือกนะครับหรือการคัดเลือกโดยการจัดการสอบเนี่ยนะครับเราไม่ใช้วิธีการออนไลน์นะครับใช้วิธีการที่กำหนดให้มีการสอบในห้องเรียนหรือห้องที่โรงเรียนจัดให้เท่านั้น หลักการนะครับ ที่เรากำหนดไว้เรื่องที่หนึ่งก็คือการจัดห้องสอบและอาคารสถานที่นะครับ ขอให้ โรงเรียนที่ต้องสอบคัดเลือกนะครับ โดยใช้ห้องเรียนที่ความกว้างหกคูณเก้าเมตรนะครับ ให้จัดห้องไม่เกินห้องละ ยี่สิบ คนนะครับ โดยห่างกัน ตามหลักของ Social Distancing คือ หนึ่ง เมตร หรือไม่ถึง สอง เมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ใช้คน หรือผู้เข้าสอบนั้นในแบ่งโต๊ะที่นั่งสอบไม่เกิน ยี่สิบ คน หรือน้อยกว่านั้นตามแต่ความเหมาะสมที่โรงเรียนพิจารณา นะครับ ถ้าเป็นอาคารอื่นนะครับ ก็ใช้หลักของ Social Distancing เหมือนกันหมายความว่าก็ให้นั่งห่างกันนะครับ ตามระยะ ที่เราพูดไว้เมื่อกี้นี้ มาตรการ COVID-19 นะครับ ต้องนำมาใช้กับการดำเนินการจัดสอบครั้งนี้อย่างเคร่งครัด โรงเรียนต้องจัดทำแผนผัง นะครับ การนั่งสอบ สถานที่สอบ นะครับ สื่อสารไปถึงผู้ปกครองทุกคน ให้รับทราบ ว่า โรงเรียน จัดสอบลูกหลานของท่าน หรือนักเรียนที่จะเข้าสอบในครั้งนี้ สอบห้องอันไหน นะครับ อาคารอะไร นะครับ และเวลาการสอบนั้นสอบเริ่มต้นเมื่อไหร่ นะครับ นั่งเลขที่เท่าไหร่ในห้องนั้นๆ ผังนี้ผู้ปกครองต้องรับทราบก่อนวันสอบ นะครับ หรือผู้ปกครองผู้ปกครองยังไม่รับทราบก็สอบถามไปที่โรงเรียน นะครับ ให้โรงเรียนดำเนินการจัดให้ การส่ง นักเรียนเข้าห้องสอบนะครับ ให้โรงเรียนจัด กระบวนการในการดำเนินการนะครับ โดยเฉพาะ ผู้ปกครองนั้น นะครับ ควรส่งเด็กหรือลูกหลานของท่านนะครับ ไปที่โรงเรียนนั้นโดย อาจจะ ส่งเพียงหน้าโรงเรียน หรือ ไปที่สถานที่ที่โรงเรียนจัดให้ เป็นการเฉพาะ เพราะในสถานที่โรงเรียนนั้นเพื่อความลดความพลุกพล่าน ลดความแออัด นะครับ เราจะรับเด็กเสร็จแล้วผ่านกระบวนการ คัดกรองนะครับ เรื่องการวัดไข้ เจลล้างมือ ใส่แมสนะครับ ใส่หน้ากาก ทุกคน นะครับ แล้วก็ ไปสถานที่ที่จัดของโรงเรียน โรงเรียนก็จัดสถานที่นั่งเป็นห้องสอบ เพื่อเตรียมความพร้อมขึ้นสู่ห้องสอบ นะครับ ในการสอบนั้นพอสอบเสร็จแล้วนะครับ ก็นักเรียนก็จะออกทยอยออกมาตามห้องนะครับ แบ่งเวลาในการออกจากห้อง นะครับ เพื่อจะให้เด็กไม่แออัดยัดเยียดนะครับ หรือเป็นการอยู่ชิดกันเกินไป อาจจะเป็นการ แพร่กระจายของเชื้อโรคได้นะครับ เป็นการป้องกัน การกำหนดการสอบนะครับ จะพิจารณา ในวันที่เหมาะสมต่อไป คาดว่าประมาณปลายปลายพฤษภาหรือต้นมิถุนายนนะครับ จะจัดสอบในวันเสาร์อาทิตย์ วันเสาร์นั้นจะสอบ นักเรียนชั้นม หนึ่ง วันอาทิตย์จะใช้สอบม สี่ ก็มีคำถามเกิดขึ้นว่า แล้วจะสอบทั้งวันไหม คนนำเรียนว่า ขอให้โรงเรียนนั้นจัดสอบเพียงครึ่งวันนะครับ โดยอาจจะเริ่มเวลาตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา นะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้อาจยัดเยียดในโรงอาหารทานอาหารนะครับ หรือเป็น การที่เด็กอยู่ใกล้ชิดเกินไป ควบคุมกันคำว่า social distancing ไม่ได้นะครับก็อยากให้โรงเรียนได้พิจารณานะครับได้หาสถานที่ที่เด็กได้อยู่ตามความเหมาะสมในการเปลี่ยนชั่วโมงสอบเช่นกัน คำถามต่อมาว่า แล้วทำไมไม่ดำเนินการที่จะดูแลในการสอบครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์นะครับในการทำกำหนดเวลาในการสอบให้ชัดเจนไปเลย เพราะฉะนั้นเรียนว่าจริงๆแล้วกำหนดได้ครับ แต่ขอประเมินสถานการณ์คาดว่าประมาณสักต้นพฤษภาคมเนี่ยแจ้งได้ครับ กังวลใจว่าถ้าเกิดว่ากำหนดเวลาแล้วปรากฏว่า สถานการณ์ COVID-19 ยังไม่คลี่คลายหรือมีความทวีความรุนแรงขึ้นมากขึ้น นะครับวันเวลากำหนดนั้นจะทำให้เราสับสน แล้วก็มีการสอบถามกัน ว่าจะสอบวันนี้หรือไม่หรือสอบวันโน้นหรือไม่ เราจะประกาศ ในเวลาที่เราคาดว่านะครับ ไม่ใช่ ไม่เป็นปัญหาเรื่องของการที่ จำนวนของผู้ ติดโรค COVID-19 มีจำนวนมาก เราคาดหวังว่าในการที่เวลาที่ เราจะจัดสอบนั้น จะมีการคลี่คลายแล้ว นะครับก็คิดว่าช่วงประมาณปลายพฤษภาคม ไม่เกินสิบห้ามิถุนายนหมายความว่าสิบห้ามิถุนายนนั้น ประมาณกลางเดือนหรือไม่เกินยี่สิบเนี่ยนะครับจะเป็นวันเวลาที่ นักเรียนจะต้องไปรายงานตัวและมอบตัวโดยที่ให้โรงเรียนพิจารณาวันเวลาการรายงานตัวและมอบตัวตามความเหมาะสม นะครับและจัดระบบของ Social Distancing ด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งที่ เราได้กำหนดไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นกรณีที่ถ้าเด็ก มาวัดไข้แล้วปรากฏว่ามีความร้อนนะครับเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ก็คงจะเป็นการที่ให้ทางหน่วยทางสาธารณสุขซึ่งทาง เราได้แจ้งไปว่าให้โรงเรียนประสานหน่วยงานทางสาธารณสุขในพื้นที่ใกล้เคียงมาดูแลนะครับแล้วก็พิจารณาว่า จะส่งต่อไประบบของการรักษาพยาบาลหรือไม่ อย่างไรแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเด็กสามารถที่จะนักเรียนสามารถจะ สอบได้แต่ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่โรงเรียนก็จัด ห้องเรียนนะครับ ที่เป็นห้องสอบเฉพาะของเด็กกลุ่มนี้เป็นการเฉพาะนะครับแล้วมีกรรมการควบคุมสอบดูแลเฉพาะกลุ่มนะครับ เรามั่นใจครับว่าสิ่งที่เรากำหนดไว้นี้นะครับจะต้องทำให้ท่านได้มี ข้อมูลในการเตรียมตัวนะครับแล้วก็ดูแลลูกหลานของท่าน สวทนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านณัฐพล ทีปสุวรรณนะครับมีความห่วงใยกับ ทุกท่าน วันนี้เราคิดถึงเรื่องความปลอดภัย ในชีวิตและสุขภาพของท่านเป็นสำคัญ เรื่องการสอบนั้นนะครับจะต้องดำเนินการเรื่องการสมัครเรียนนั้นต้องดำเนินการ และยืนยันว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นักเรียนทุกคนจะมีที่เรียนทุกคนครับสวัสดีครับ